น้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์ ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ วันนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเป็นวันที่หกของ การอบรมหลักสูตรแพทย์แผนไทย วิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่นที่ สิบเอ็ด นะ วันนี้ก็เป็นรายการพิเศษ สัมภาษณ์เชิงลึก นักศึกษาปริญญาเอกมจร อ้าวนักศึกษาพร้อมแล้วก็เชิญนะ เชิญดำเนินการได้เลยนะ
น้อมกราบคารวะอาจารย์ดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมครูและพี่น้องผู้มีใจได้ทุกทุกท่านค่ะ ผู้วิจัยชื่อสุกัญญามโนบาลนะคะหรือใจแสงธรรมเป็นนิสิตปริญญาเอก สาขาพุทธบริหารการศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะกำลังทำดุษฎีนิพนธ์หัวข้อรูปแบบการบูรณาการศาสตร์การอ่านม่านตากับหลักอริยสัจสี่เพื่อการเรียนรู้ งานวิจัยนี้เป็นการวิจัยแบบผสมวิธี แบบพหุระยะโดยวิธีกึ่งทดลองจากประชากร สองพัน คน กลุ่มตัวอย่างเลือกแบบเฉพาะเจาะจง หนึ่งร้อย คนจากผู้เข้าอบรมเชิงปฏิบัติการ การประเมินสุขภาพแบบองค์รวมโดยการอ่านม่านตาบูรณาการกับหลักอริยสัจสี่แล้วใช้วิธีเชิงปริมาณเพื่อขยาย การวิจัยเชิงคุณภาพใช้สถิติเบื้องต้นและขั้นสูงในการตรวจสอบความเที่ยงของตัวแปร ผู้วิจัยเห็นความสำคัญของการวิเคราะห์ การชันสูตรและการคัดกรองโรคว่า เป็นการช่วยแพทย์ในการวินิจฉัย เพื่อให้การรักษาถูกต้องรวดเร็วและติดตามประเมินผลผู้ป่วยไม่ว่าจะเชิงรุกหรือว่าเชิง <coughs> เชิงรุกหรือเชิงรับก็ตาม และเมื่อมาพบศาสตร์การอ่านม่านตาที่ใช้เพียงเลนส์และไฟฉาย หรือถ่ายภาพม่านตากับชาร์ตกับชาร์ตอ่านม่านตา ก็สามารถประเมินระดับสุขภาพกายใจทุกระบบได้ภายในครั้งเดียว โดยไม่ต้องวินิจฉัย ไม่มีใบสั่งยา จึงได้บูรณาการกับหลักอริยสัจสี่ในข้อสมุทัย เพื่อให้รู้อารมณ์กิเลสอันเป็นสาเหตุของโรคทุกโรค แล้วกำจัดหรือรักษาโรคโดยใช้มรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญา หรืออริยสัจอริยศีลรักษาโรคตามแนวแพทย์วิถีธรรม จึงต้องการทราบว่าการใช้ศาสตร์การอ่านม่านตาบูรณาการกับหลักอริยสัจสี่ เรียนรู้แล้วมีประโยชน์สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จนทำให้รู้จักตนและเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นหรือไม่อย่างไร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาทดลองและนำเสนอรูปแบบการบูรณาการศาสตร์การอ่านม่านตากับหลักอริยสัจสี่เพื่อการเรียนรู้ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผู้วิจัยได้ขอสัมภาษณ์เชิงลึกอาจารย์ในฐานะ ผู้เป็นผู้นำแนวหน้าของการแพทย์ทางเลือกแพทย์วิถีธรรมและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพุทธธรรมบูรณาการในข้อคำถาม ศาสตร์การอ่านม่านตาที่พัฒนาเป็นการประเมินสุขภาพแบบองค์รวม เมื่อบูรณาการกับหลักอริยสัจสี่แล้ว ควรเรียนรู้หรือไม่ กระบวนการและขั้นตอนเรียนรู้ควรเป็นอย่างไร และสุดท้ายประโยชน์และเงื่อนไขความสำเร็จของการเรียนรู้แบบองค์รวม ควรเป็นอย่างไร ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
อ้าวตามคำถามที่ได้ถามมานะว่าศาสตร์การอ่านม่านตาที่พัฒนาเป็นการประเมินสุขภาพแบบองค์รวม เมื่อบริการ